ถูก ลูกคุณหนูหลานคุณยายสุด ชอบอ่ะสอนสนุกจัง
ยังไม่มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พร้อมนะคะพี่โยเดี๋ยวเวลาตอบมองตรงกลางเลยนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะพี่โยวันนี้มาร่วมดูคอลเลคชันใหม่
คอลเลกชันใหม่ของ Gems Pavilion ค่ะจริงๆ
เป็นยังไงบ้าง
รู้จักมาตั้งนานแล้ว มีโอกาสได้แบบใส่ Gems Pavilion บ่อยมากๆ ค่ะ ก็เวลานึกถึงเวลาไปงานต้องแบบมีเครื่องเพชรใส่คู่กันอะไรเงี้ยก็ Gems Pavilion ก็เป็นอีกหนึ่งในแบรนด์ที่แบบว่าจะคิดถึง
อืมเวลาใส่มันเสริมความมั่นใจยังไงบ้างคะ
ก็ดูเอาสิคะ
อ่า
ก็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 สวยแหละเราเออรู้อยู่แล้วว่าเครื่องเพชรของเขาสวยอยู่แล้วพอแบบเอามาใส่ประดับแล้วใช่ไหมมันก็แบบดูแบบ shiny ขึ้นดูมีออร่ามากขึ้นก็อย่างอย่างที่เห็นนะคะอย่างที่ทุกคนเห็น
อืมชอบอะไรเป็นพิเศษคะที่เดินดูเมื่อกี้
มันจะมีสร้อยคล้ายๆตัวเนี้ยอีกเส้นหนึ่งซึ่งมันเหมือนเป็นแบบ masterpiece ของคอลเลกชันนี้ที่โยชอบเมื่อกี้เออปกติโยชอบใส่เครื่องเพชรที่มันแบบเป็นเป็นสีขาวเป็นสีเพชรล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีชิ้นหนึ่งที่เป็นสีขาวสีเพชรบวกกับสีชมพูเออโยว่ามันลงตัวดีไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นแบบชิ้นไหนที่โยจะชอบที่เป็นสีชมพูแต่ว่าชิ้นนั้นนะคะชอบ
ค่ะ พี่โยค่ะช่วงนี้ออกงานเยอะมากเลย คนแบบคนเห็นตลอดเวลาเลย งานแน่นขนาดไหน็คะ
ก ก็ก็ busy ค่ะแต่อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อค่ะก็ก็ busy ค่ะแต่ก็ดีที่ยุ่งยุ่ง
อืมมันแบบเป็นการฮีลใจอะไรยังไงไหมแบบใช้การทำงานมาช่วย
เออมันมันมันคือโยเป็นคนที่สนุกกับการทำงานอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยไม่อยากตื่นมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก enjoy รู้สึก happy กับการทำงานเหนื่อยทำงานเหนื่อยก็จริงกลับบ้านไปตื่นมามาเช้าวันใหม่เรารู้สึกมี energy เราพร้อมที่จะออกไปทำมาเราอยากออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบโอเคมากไม่รู้สึกแบบเหนื่อยกายไม่รู้สึกเหนื่อยใจ
มีโปรเจกต์อะไรที่แบบกำลังลุยทำอยู่ตอนนี้ไหมคะ
จริงๆ หลักๆ ตอนเนี้ยน่าจะได้เห็นกันคือโยเพิ่งสตาร์ทธุรกิจที่เป็นเป็น business ที่เป็น co-ซี อี โอ ซึ่งได้รับกระแสตอบรับดีมากๆ ก็หวังว่าเออเร็วๆนี้มันจะมีแบบ Product ตัวตัวตัวใหม่ๆ ออกมาน่าน่าน่าจะได้เห็นกัน ส่วนงานแสดงก็ รอบทที่รู้สึกว่าอยากเล่นอยากทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องรอแป๊บนึง
แล้วพี่โออยากแบบรับบทแบบไหนอยากได้บทแบบไหน
พูดไม่ถูกอะอยากได้อะไรที่เรารู้สึกว่าเรา challenge ตัวเองแล้วเราไม่เคยเล่นมาก่อนอยากได้แบบนั้น
แบบหลุด character ของตัวเองไปเลยอย่างนี้ไหมคะ
ได้หมดเลยแต่แค่เราอยาก feel ว่าเฮ้ยเราอยากเล่นบทนี้นะอยากอยากได้เป็น feel นั้น
มีแบบอินเตอร์ติดต่อมาไหมคะพี่โย
จริงๆก็มองไว้นะคะว่าถ้าสมมติกลับมาเล่นทั้งทีเนี่ยก็อยากที่จะไม่ได้ให้แบบมีแค่ on air ที่เมืองไทยอยากจะแบบให้แบบเป็นแบบออกไปในแบบ worldwide มากขึ้นก็ก็มีคุยคุยกันอยู่
ล่าสุดค่ะพี่โยเห็นออกรายการกับพี่ต้นหอมเมาท์มอยหน่อยสนิทกันได้ยังไง
<laughs> กับพี่หอมจริงๆสนิทกับพี่หอมตามอีเวนต์เจอกันตามอีเวนต์น่ะก็อย่างที่ออกรายการเลยว่าที่สนิทกันมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าเคยไปออกอ่าเขาเรียกว่าอะไรเขาไปออกเดทกันแล้วเราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยเป็นคนเป็นคนที่โยรู้จักไปออกเดทกับพี่ต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยโยก็เลยไปด้วยก็เลยมีโอกาสได้คุยกับพี่ต้นหอมมากขึ้นคุยเรื่องผู้ชายล้วนๆ
อ่า แล้วแล้วเราเดี๋ยวต้องหาให้กันไหมหรืออะไรอย่างนี้ไหมื
อ มคือโยอะพยายามจะผลักดันให้เขาแบบออกกำลังกายเพราะพี่พี่หอมเขาไม่ค่อยออกใช่ไหมแล้วเราก็รู้ว่าเทรนเนอร์เราคนเนี้ยเป็นแบบสเปคที่พี่หอมชอบพี่หอมน่าจะสนใจเราก็เลยพยายามแบบส่งวิดีโอเทรนเนอร์เราไปยั่วให้ชีแบบลุกขึ้นมาออกกำลังกายตามเราออกตามเรามาออกกำลังกายแล้วมันก็ได้ผลค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นพรหมลิขิตนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปสัมภาษณ์พี่หอมพี่หอมว่าเฮ้ยอยากเจอพรหมลิขิตกับเบลล่าบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าเอาเป็นว่าตอนนี้พี่หอมก็ออกมาจากบ้านที่อยู่ไกลมากๆเพื่อมาออกกำลังกายที่สุขุมวิทได้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ
อย่างน้อยได้สุขภาพด้วย
ใช่ค่ะอยากให้พี่สาวสวยๆผอม
ขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องพี่พีเค
พี่โอเห็นเห็นข่าวไหมคะ
ที่ที่ที่พี่พีเคโดนที่เขาบอกว่าโดนของอะไรอย่างเงี้ยเราเราได้รู้ข่าวเรื่องนี้ไหม
โดนฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
ๆเห็นตามข่าวค่ะเห็นตามข่าว
เออเราเราเราเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างแบบเป็นห่วงเขาหรือว่าแบบความคิดเห็นยังไงบ้างไหม
ได้ได้มีคุยกับเขาอะไรไหมคะ
<laughs> ไม่ได้คุยค่ะไม่ไม่ไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นไม่ได้คุยกับเขา
ก็คือยังติดตามข่าวอยู่บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบติดต่ออะไรกัน
เห็นเห็นค่ะเห็นค่ะแต่ว่าเห็นแค่หัวข่าวแต่ว่าไม่ไม่ได้เข้าไปอ่านรายละเอียดข้างในแล้วก็ไม่ได้ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่พีเคในเรื่องนี้
แล้วพี่ว่าแบบคิดว่าไหมว่ามันจะเกิดจากใครหรือว่าจะเกิดจากคนที่เขา
อื
พูดด้วยก่อนหน้านี้หรือว่า
ม ยังไงดีอ่ะอันนี้ไม่มีความคิดเห็นทางด้านเรื่องนี้เลยแต่โดยส่วนตัวของโยโยรู้สึกว่าแบบ โลกปัจจุบันเนี่ยข้อมูลข่าวสารอะไรมันเยอะมากเอ่อทั้งตัวผู้ส่งสารเนี่ยโยก็รู้สึกว่า ข้อมูลข่าวสารต่างๆนานานะมันก็ต้องเป็นแหล่งที่เชื่อน่าเชื่อถือเชื่อถือได้ในส่วนของตัวผู้รับสารเองเนี่ยแต่ละคนก็ต้องมีวิจารณญาณในการรับฟังในการที่จะคิดประมวลผลข้อมูลที่เราได้รับมา ว่าเราจะเชื่อหรือจะไม่เชื่ออะไรเงี้ยมันแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลแต่ละบุคคลเลยเออสำหรับเรื่องนี้โย no comment จริงๆ
แต่ว่าตอนนี้โสดและสวยสุดไม่ได้โสดมา ยี่สิบห้า ปี
ใช่ปะเอ้ยไม่ไม่ไม่ได้โสดมาตั้งแต่อายุยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ไม่ได้โสดมาสิบกว่าปีก็ happy ค่ะอย่างที่บอกก็ตอนนี้ก็ enjoy กับชีวิตโสดเพราะว่าไม่ได้โสดมานานก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะ ไม่ไม่ไม่ได้รีบร้อนที่จะ
อยากมี
มีแฟนหรืออะไรเรารู้สึกเรา enjoy กับชีวิตตรงนี้ขอ enjoy กับชีวิตตรงนี้แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดกั้นตัวเองถ้ามีโอกาสได้เจอคนที่
ใช
ใช่
่
คนที่ดีคนที่ใช่ที่มันลงตัวกับเราอะไรเงี้ยก็ยินดีที่จะเปิดใจคุยแต่อย่างที่บอกว่า อยากค่อยๆก้าวอยากค่อยๆก้าวอย่างมั่นคงเพราะคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะคบต่อไปอ่ะเราก็ไม่ได้มองแค่ระยะสั้นก็คงอยากจะ เอ่อคุยหรือว่าคบกับคนนั้นเป็นระยะยาว
แล้วถ้าเกิดแบบวันนั้นมันมาถึงจริงเรามีแบบไหมว่าสเปคเราที่เราอยากจะชอบหรือแบบ
เออเป็นยังไงคะสเปคแบบ
เออหนุ่มตีหรือว่า
อย่าเพิ่งเฉลยข้อสอบสิคะปล่อยให้เขาทำข้อสอบกันไปก่อนอย่าเพิ่งเฉลยข้อสอบ <laughs> อะไรนะคะ
แสดงว่ากว่าจะเข้ามาถึงพี่โยได้คือต้องมีด่านเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืมก็มีค่ะเพื่อนเพื่อนก็แบบค่อนข้างที่จะแบบช่วยกันสกรีนเยอะค่ะแต่อย่างที่บอกก็อย่าเพิ่งเฉลยข้อสอบค่ะปล่อยให้เขาทำการบ้านกันไปก่อน
อุ๊ยแสดงว่าตอนนี้มีแล้วละสิ
แสดงว่าตอนนี้มีแล้ว
ไม่มี <laughs> ไม่มีเพราะว่าเวลาคนคนชอบมาถามว่าสเปคเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งเฉลยข้อสอบค่ะ
หรือว่าแบบในดีองดีเอ็มมาแล้วหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มีไม่ไม่ไม่มีจริงๆตอนนี้คืออยู่กับเพื่อน enjoy อยู่กับงาน enjoy อยู่กับเพื่อนกับครอบครัว
โอเคค่ะพี่โยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ถ่าย insert นะคะพี่โย
ขอกล้องนี้ก่อนนะคะ ขอภาพนิ่งนะคะ ขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะยังเปิดค่ะหนึ่งสองสามสวยค่ะ
อ่ะกล้องนี้ต่อครับโยครับโยเกิร์ตครับกล้องนี้นะหนึ่งสอง